สวัสดีค่ะ ช่องนินินเชียงตุง นินิน in Myanmar นะคะ วันนี้เราสองคนพี่น้องอาได้ไปที่หอนัดมานะคะ หอเทพหรือหอนัดเนาะที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเชียงตุงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ชาวพม่า หรือคนไทยใหญ่ที่มีเชื้อสายพม่า หรือคนที่ไหว้นัดไหว้เทพ มากราบไหว้กันที่นี่เยอะมากเลย ข้างในจะมีนัดองค์ไหนบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมเลยค่ะ พี่ค่ะ
อ๋อ
ย่าถามนิดนึงแบบนี้คนไปเป็นไงของเขาเนาะ
มีอ่ะคนเขามีตั้งนานเลยลูก
เอาของมาเตอร์นอ
เขามัดเลยไงก็แค่ทางเขากากาดเออ
อ๋อค่ะที่อันนี้นี่ อ๋ออุ้มเคยมาแหกบอกนะว่าโปรแกรมมาถึงนี้เลยทีนี้ไม่เป็นนัดนั่นนั่นสองหัวค่ะเนาะ
เออ
โอ้โห
อ๋ออโกอส่งไปอันนี้มันเป็นนั่นนั่นอันใหญ่เหลือเพิ่นอ่ะที่ตรงนั้นเอาเด็
อ๋อนั่นนั่นอันใหญ่เหลือคนที่ในเชียงตุงค่ะเนาะ
ไตมูดีบาดีเราบาลาละไปเออไตมูเจนได้อันนี้จะได้ของมาที่นั่นมันใหญ่เหลือเพิ่นเอาอ่ะ
อ๋อค่ะ ใหญ่เหลือคนเซ็งๆเนาะป้าเซ็งๆค่ะเนาะ
เออเออเออ ป้าเซเซมีเจเจล่ะเออเจ้าเออเจ้าของมีเจเจอันนั้นไม่เป็นใหญ่เหลือเพิ่นนั่นน่ะกว่าก้นหนูเขาสั่งเขาก็มาที่ไทยกันน่ะ
มีเจเจค่ะเนาะ เป็น อ๋อค่ะค่ะ
เออมาที่ไทยกัน
ค่ะยินดีค่ะ
ได้แรงเป็นสัง
ค่ะ
ได้
ค่ะ
ว่าใครเห็นว่าใครเห็นก็เห็นสั่งก็มันมีอยู่แต่คนเปิดมานะ
คนเปิดมันก็เขาคือเขาเฮ็ดปันก็ไหลค่ะเนาะ
มี เออเขาใครเห็นไปจื้อจื้อว่าเขาว่าเขาก็เขาก็บอกว่ากันอยู่แส
อ๋อ ค่ะค่ะยินดีค่ะค่ะก็นี้นะคะได้มาถึง ที่นัดนันเนาะนัดนันก็คือเป็นหอเทพขอใช้คำนี้แล้วกันนะคะเป็นหอเทพที่ใหญ่ที่สุดในเชียงตุงนะคะเทพที่เกี่ยวกับทางพม่าเนาะเป็นความเชื่อนะคะความเชื่อทีนี้ก็คือนี่มาถึงเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านป่ามานป่ามานเนี่ยสมัยก่อนสมัยเจ้าฟ้า ปกครองเนี่ยนะคะเขาก็จะให้ ทางกษัตริย์พม่าเนี่ยก็จะส่งเขาเรียกอะไรทหารเนาะก็จะส่งทหารอำมาตย์อย่างเงี้ยให้มาอยู่ในเมืองเชียงตุงเพราะว่าเมืองเชียงตุงเนี่ยจะอยู่ห่างไกลกับราชธานีของพม่ามากปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ส่งบรรณาการไปอย่างเงี้ยเนาะก็ส่งของขวัญบรรณาการไปอย่างเงี้ยแต่ว่ากษัตริย์พม่าเนี่ยไม่เคยมาทำศึกสงครามถึงเมืองเชียงตุงเลยหนึ่งก็คืออยู่ไกลมากสองก็คือมีแม่น้ำสารวินเนาะกั้นไว้อยู่นะคะทีนี้ก็คือ มันมันไกลมากอะกษัตริย์ก็ไม่เดินทางมาเนาะก็จะส่งอามาตย์ส่งทหารอย่างเงี้ยมาปกครองนะคะ
ซื้อเขาแต่อันนี้แต่
เจ้าฟ้าเชียงตุงเนี่ยก็ให้อามาตย์กับทหารพม่าเนี่ยให้มาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้
สาม เก่าอ่ะ ยังใจรู้สึกแก
ก็เลยเรียกป่ามานนะป่าก็คือป่ามานก็ม่านหรือมานก็คือพม่านะคะก็คือป่ามานถึงทุกวันนี้หมู่บ้านนี้ก็ยังเรียกป่ามานไทยใหญ่จะเรียกป่ามานแต่ถ้าภาษาพม่าเราจะเรียกปมาเลเยดนะปมาก็คือพม่าเลก็คือน้อยปมาเลเยดก็คือหมู่บ้านของพม่าน้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ป่ามานเนี่ยจะมีป่ามานปอกหลงจะมีป่ามานสนตาลสมัยก่อนน่าจะปลูกต้นต้นตาลเยอะก็เลยเรียกป่ามานสนตาลก็เป็นไปได้นะคะฉะนั้นพอชุมชนชาวพม่ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือไทยใหญ่หรือพม่าเองนะคะก็จะนับถือ เจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าที่เจ้าทางนั้นนัดนานเหมือนที่เราไปเมืองคำตีแล้วก็ที่เราไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าบ้านเจ้าเมืองอะเนาะที่พม่าก็มีความเชื่อแบบนี้แล้วไทยใหญ่ก็มีความเชื่อแบบนี้เหมือนกันนะคะก็คือที่ตรงนี้แหละใหญ่ที่สุดในเชียงตุงเมื่อกี้พี่ผู้หญิงท่านก็บอกแล้วว่าขนาดผู้ว่าเชียงตุงอะนะตัดมือหรืออะไรอย่างนี้ก็มากราบไหว้ที่นี่นะคะก็คือมีเจ้าที่เจ้าทางอะไรบ้างก็ถามพี่เขาพี่เขาก็บอกมีรวมทั้งหมดแหละก็เดี๋ยวจะมีคนที่เฝ้าที่เนี่ยค่ะเดี๋ยวรอลุงหรือป้าเนาะเดี๋ยวรอเขามาก่อนแล้วค่อยถามรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะพี่เขาก็เขาก็มาถวายเขาเรียกอะไรอะถวายเครื่อง กล้วย นะถ้าถ้าท่านไหนที่เคยมาพม่าแล้วไปไหว้เทพทันใจก็จะแบบถวายกล้วยสามหวีมะพร้าวหนึ่งลูกนะหรือเออแล้วก็มีอะไรด้วยนะ ใบ
ใบแห่งชัยชนะ
ไม่เออใบแห่งชัยชนะแล้วก็ที่เขาเคี้ยวหมากอะหมากพลูอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีด้วยนะคะก็คือมาไหว้ขอพรถ้าสำเร็จแล้วก็จะทำเป็นเครื่อง เอ่อเครื่องสักการะบูชามาถวายนะหลักๆเลยก็จะเป็นกล้วยกับมะพร้าวนะก็เดี๋ยวเราไปดูพี่เขากันนะคะ เอ่อปีอันในในปีเขาซื้อมาให้แล้วเขามาให้กล้วยก็เหลือจะไหนคะเนาะปีเนาะ
เออได้
อ๋อค่ะ เอ่อถ้าเขาคือตีในเขาเฮ็ดปั่นก็ไรเนาะปีเนาะถ้าเขาอะไรซื้อมา
ไล่ไล่ อะไรเขาเขาบอกบอกเขาอย่าไปก็เขาใครเฮ็ดเนี่ยก็เมนเออเนี่ยก็ก็ว่าเขาเขามาเฮ็ดปาเซียก็
ก็เขาก็ว่าที่เขาเขาเฮ็ดปั่นจริง
ก็เฮ็ดปาเซียก็ก็เป็นกำเนิดก็มาไว้ก็มาอับก็มาอยู่เขาเฮ็ดปาเซียไล่ไล่
ๆอ๋อ ค่ะค่ะยินดีค่ะนะพี่ เคยมาที่ไหนค่ะบอกเลย
ไล่ไล่ไล่
ค่ะ พี่เขาก็จะเตรียมเตรียมมาจากบ้านเลยเนาะใส่รถส่วนตัวมาเลยนะคะก็จะเป็นกล้วยเนาะแล้วก็จะมี น้ำหวานจะมีน้ำหวานต่างๆมีมะพร้าวมีดอกใบแห่งชัยชนะย้อนย้อนไปพองขนาดปีนะ อันนี้จะเป็นอัมตะพีนะคะหรือว่าใบแห่งชัยชนะ ใบสำเร็จนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีธูปเทียนแล้วก็มีอันนี้ด้วยก็คือ
ไม่ไม่เข้ามา
ละพัด นะละพัดแล้วก็อัจจอส่ง
ไม่
นะคะก็เดี๋ยวพี่เขาจะจัดเตรียมชุดแล้วก็พี่เขาจะยกถวายเนาะก็เดี๋ยวของเราไม่ได้เตรียมมาเนาะเดี๋ยวเราต้องรอคุณลุงคุณป้าที่เขาให้เฝ้าที่นี่เนาะก็คือให้เขาจัดเตรียมชุดให้แล้วก็มากราบไหว้บูชากันนะคะค่ะ ค่ะก็นี่ก็ได้มาถึงที่ หอเทพนะคะหรือว่าหอนัดนานที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเชียงตุงเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ ในหอนัดนานเนี่ยมีเทพอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เทพองค์แรกที่เราจะได้เห็นเลยนะคะก็คือเจ้าแม่พญานาคแต่ก่อนที่จะเจอเจ้าแม่พญานาคเนี่ยซ้ายเนี่ยเราก็จะมีเป็นเป็นม้าเป็นช้างอย่างเงี้ยเนาะที่เฝ้าไว้นะคะเจ้าแม่พญานาคนะคะก็นับถือมากเหมือนกันส่วนมากจะถวายเป็นนมนะคะแล้วก็เป็นข้าวตอกแต่ตรงนี้ไม่เห็นข้าวตอกเนาะแล้วก็จะมีมาถวายที่เรา หาง่ายโอเคอย่างเงี้ยเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มเป็นเมี่ยงคำยำใบชาดองเนาะแล้วก็จะมีแบบเออโรตีถั่วด้วยที่เราไปกินที่ตลาดกาดหลวงนะคะแล้วก็ถัดมานะคะถัดมาก็จะเป็น เทพเจ้าที่เจ้าทางเทพเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยลักษณะเนี่ยก็จะคล้ายๆเทพทันใจที่คนไทยนิยมมาไหว้กันแต่ไม่ได้ชี้นิ้วนะก็คือจับไม้เท้าอย่างนี้เฉยๆนะคะก็เดี๋ยวให้นินๆซูมให้ดูเนาะ เทพเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเทพสี่พระองค์เนาะเป็นเทพผู้หญิงสี่พระองค์เราก็จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงอย่างเงี้ยเนาะอ่ะก็ขอได้ขอความ โชคลาภความปลอดภัยหรืออะไรเราก็มาขอจากเทพสี่องค์นี้นะคะแล้วก็ข้างล่างนะคะข้างล่างเนี่ยก็จะมีเทพอเมจานอเมจานเนี่ยก็เป็นเทพที่ ที่ดุร้ายมากแต่ใจดีมากนะคะเวลาเจอคุณไสยไสยศาสตร์หรือเจอมนต์ดำของดำอะไรเงี้ยเขาก็จะมาขอพรที่อเมจานนะคะก็จะมาขอที่องค์นี้เนาะองค์ที่นั่งอยู่นะคะขนลุกเลย <laughs> ไม่ได้ลบหลู่นะคะขอโทษค่ะขอขอขออภัยนะคะ ถัดมาถัดมาก็จะเป็นเจ้าแม่นากรายนะคะนากรายเมโตก็คือจะเป็นเทพที่ทางเมืองหงสาวดีเนาะบนศีรษะของท่านเนี่ยจะเป็นเป็นรูปทรง ควายอะเนาะเป็นเป็นหัวควายนะคะก็คือจะเกี่ยวกับตมาละวิมาละที่สร้างเมืองหงสาวดีนี่แหละที่ลูกชายมาแย่งชิงราชบัลลังก์ ก็คือไม่ได้แย่งชิงหรอกมาทวงคืนจากเสด็จอาแล้วก็ต้องข้ามแม่น้ำนะคะแต่ก็ต้องเซ่นไหว้ โหวัวโหควายกับผีพลายไม่งั้นผีพลายไม่ให้ข้ามไปก็เลยฆ่าควายที่ตนเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆที่โตมาด้วยกันเนี่ยไปเซ่นไหว้แต่พอข้ามแม่น้ำไปแล้วแม่ของตนก็เสียแล้วก็รู้สึกผิดนะคะก็คือกราบไหว้แม่ด้วยแล้วก็กราบไหว้ กราบไหว้หัวหัวควายด้วยอะเนาะ อันนี้ถ้าผิดต้องกราบขอโทษทีนะคะประวัติความเป็นมาจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างสมัยตอนเป็นไกด์ใหม่ๆเนี่ยคือมันต้องท่องอะเนาะแต่ต้องเข้าใจว่า เทพนะคะเทพแค่ที่เมืองพุกามเนี่ยเทพในก็มีสามสิบเจ็ดองค์ละและเทพนอกนะคะเทพนอกนี่แบบมีเยอะแยะเลยแล้วแต่ละถิ่นก็มีเทพประจำถิ่นอีกนะคะเอาตรงๆคือนี่ก็จำไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะก็ถ้าประวัติความเป็นมาผิดยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะก็อันนี้จะเป็นเทพที่เกี่ยวกับทางพม่านะคะเพราะว่าป่ามานหรือว่าป่ามาเลเยนเนี่ยก็เป็นเชื้อสายชาวพม่าแล้วก็มีเชื้อสายไทยใหญ่ที่ผสมผสานเนาะอยู่กันนะคะก็กราบไหว้กันเหมือนกันนะคะ ถัดมาเนาะเราก็จะเห็นเป็นเทพที่ขี่ม้านะคะเขาจะเรียกว่ามินพิวชินมินพิวชินเนี่ยก็เป็นเจ้าที่เป็นเทพอีกองค์หนึ่งที่ผู้คนนับถือกันมากเลยเวลาจะออกเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมากราบไหว้ขอพรกันนะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะคะที่ที่เห็นเหมือนเจ้าแม่องค์เล็กๆที่มีหัวยักษ์อยู่ข้างบนเนี่ยก็คือแม่วนะนะคะเจ้าแม่แม่วนะแล้วก็จะมีตังพยงมินนะคะตังพยงมินก็คือจะอยู่ทางผู้กามเอ่อทางปกปาเนาะซึ่งแต่ละปีเนี่ยก็จะมีงานตังเปียงนะคะเอ่อเขาก็แบบ ร่างทรงอ่ะองค์ลงแล้วก็แบบไล่ลำอ่ะแล้วที่เป็นร่างทรงเนี่ยจะเป็น จะเป็นสาวประเภทสองอ่ะเนาะที่แบบกินเหล้าแล้วก็ไล่ลำแล้วก็แบบจัดงานวัดอ่ะปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งอ่ะโอ้แบบ คนเยอะมากนะคะซึ่งแบบจัดงานแบบอลังการมากคนที่อยู่ต่างถิ่นนี่ก็จะนั่งเกวียนนั่งรถนั่งอะไรมากันแบบเยอะมากนะคะนี่เคยไปครั้งหนึ่งแต่นี่ไม่ได้ช่วงนั้นไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายอะไรเนาะเดี๋ยวถ้าสถานการณ์บ้านเมืองดีจะไปอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือ เอ่ออีกสององค์ที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็คือเป็นมินจีมินแง่เนี่ยก็จะเป็นลูกของแมวนะเนาะก็เวลาเราจะมาขอเกี่ยวกับให้ชนะคดีนะคะหรือสอบผ่านให้สอบผ่านตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่สอบเรียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่ให้ผ่านเนี่ยเราก็จะมาขอที่ ต่ำยงมินทางแมวนะหรือมินจีมินเลเนาะค่ะ ถัดมานะคะที่ที่ขี่ช้างเห็นไหมคะที่ขี่ช้างทางด้านทางด้าน สุดเนี่ยด้านสุดเนี่ยนะคะก็คือประคานมินจีประคานมินเง่ ก็จะอยู่ทางเมืองประคานทางพม่าเหมือนกันนะคะ โกจิจอนะคะโกจิจอเนี่ยเวลาเราจะขอเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการพนันอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบเรื่องเอ่อที่เป็นเกี่ยวกับการพนันอย่างเงี้ยเขาจะมาขอที่สององค์ด้านขวามือนี้สุดๆนี้นะคะอ่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะนินนิน คือองค์นี้เลยนะคะ อ่ะก็คือองค์นี้เลยก็คือที่ถือดาบแล้วก็ใส่กุ๊บนะข้างหลังก็จะมีกลองยาวของไทยใหญ่สะพายย่ามของไทยใหญ่ด้วยนะคะก็คืออเพโกเมียวชินนะคะหรือว่าเทพเจ้าโกเมียวชินที่ปกครองปกปักรักษาไทยใหญ่เก้า เก้าเมืองเนาะจริงๆก็คือทั้งหมดแหละนะคะไม่ใช่แค่เก้าเมืองเนาะแล้วก็มเหสีของท่านก็คือ แม่ปะเลยินเนาะก็คือทางโน้นถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในไทยใหญ่เนี่ยเราก็ต้องมากราบไหว้นะคะองค์นี้ก่อนนะคะที่ปกปักรักษาไทยใหญ่ ทั้งหมดเลยรัชฉานทั้งหมดเลยนะคะ
များသမီးတို့ရဲ့ဖေတို့ဘုရားရှင်ကိုရောရှိကိုရောမေမဆိုင်ရမရပုဂ္ဂိုလ်များအားလုံးပါဗျာသမီးတော်သမီးမလျောက်အိုးပွဲကပြောပွဲစားဖွယ်စုံများတိစားဖွယ်စုံများပဲပလာတာများချုံရည်များစကလာလူနာမိုင်းပြောက်
ถ้าเราจะมากราบไหว้ ถ้าเราจะมากราบไหว้โกเมียวเชนกับอเมปะเลยินเนี่ย ทุกอย่างจะต้องเป็นเก้านะคะกล้วยก็ต้องเก้าหวีธูปก็ต้องเป็นเก้า นะคะของกินอะไรทุกอย่างก็ต้องเป็นเก้าหมดเลยนะคะ
ကိုရကိုရတော့ချုံရည်တွေပြောလာဆက်တာပါ၏ဖျားရေရမြလူချင်းစိတ်ချမ်းသာကိုကျမခြင်းနဲ့ပြည့်စုံ ကြပါစေ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปตีฆ้อง
ပြည့်စုံကြဖြစ်၏လူရဆန္ဒလုံးတော်လည်းပြည့်စုံကြပါစေကဲတဲ့စိတ်မမဲ့ဖျား
เดี๋ยวไปตีฆ้องก่อนไหม
စိတ်တော်ကလည်းမြတ်စွာ
แผ่อุทิศส่วนบุญกุศลนะตีฆ้องสามครั้งนะคะตีเบาๆเนอะเขาไหว้พระอยู่
ကိုရေးကြီးကိုရေးကြီး များညီကိုများနဲ့မြတ်ဆုံးရအောင်ပြောဆောင်ပေးထားတော့ပါပါဗျာအဖို့ပါယုံကြည်ပါတယ်
อืม
ကုသိုလ်စီလူသားများဖြစ်ပါ၍ပြစ်မှာမကင်းပါဘူးဗျာ။ဖြစ်ရင်များဖြစ်ကခွင့်လို့
พอเราไหว้ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาตีฆ้องนะคะเก้าครั้งเวลาเราตีเราก็จะพูดว่าอังบาเซอังบาเซอังบาเซก็คือขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตลาคลิปตรงนี้เลยนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ni Nin เชียงตุง Ni Nin in Myanmar ด้วยนะคะก็ถ้าท่านไหนอยากจะให้ทำคอนเทนต์แบบไหนก็แนะนำติชมแล้วก็แบ่งไอเดียดีๆกันมาได้นะคะ วันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะ